SAMSUNG สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามีวิธีการแต่งภาพนะครับ การตัดต่อรูปภาพง่ายๆนะครับ ในแอป แกลเลอรี่ นะครับของตัวเครื่องได้เลยนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เราไปชมกันเลยครับ ครับอันนี้เราเปิดแกลเลอรี่รูปภาพมาก่อนนะครับ ต้องบอกว่านะครับ แอปแกลเลอรี่รูปภาพนะครับของเรานั้นนะครับ สามารถแต่งภาพได้หลากหลายมากๆนะครับสำหรับผู้ใช้งานบางท่านนะครับ ที่อาจจะยังไม่เคยใช้นะครับ วันนี้เรามาลองดูกันเลยดีกว่านะครับ กดที่ตัวรูปดินสอด้านล่างนะครับ โอเคนะครับ มาหน้านี้นะครับ เราสามารถปรับสเกลของภาพได้ นะครับ เลือกที่ตัวคำว่าฟรีตรงกลางนะครับ แตะเข้ามานะครับ เราสามารถเลือกสเกลของภาพได้นะครับ ว่าต้องการให้ภาพเป็นแบบไหน สเกลเท่าไหร่นะครับ โอเคครับผม ต่อมานะครับ อย่างตัวเครื่องมืออื่นๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการกลับภาพด้วยนะครับ เป็นไอคอนที่2นะครับ สามารถกดสลับมุมรูปภาพได้ นะครับ หรือว่าเราจะกลับรูปภาพเป็นแนวตั้งแนวนอนได้ตามใจชอบเลยนะครับ ครับผม และที่สำคัญนะครับ เราสามารถตัดต่อรูปภาพได้เองนะครับ จากตัวแอป แกลเลอรี่ ได้ด้วย นะครับ อันนี้ให้สังเกตที่รูปก้อนเมฆด้านขวา นะครับผม กดเข้ามานะครับ จะมีให้เราเลือกนะครับว่าวาดเป็นรูปร่างนะครับ หรือว่าจะเลือกด้วยตัวเองนะครับ สมมุติว่าผมลองเลือกด้วยตัวเองนะครับ เราสามารถตัดรูปภาพออกมาได้ หลังจากนั้นให้เราวาดเลยครับ หลังจากนี้นะครับ เราจะได้รูปภาพที่เราตัดมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเรากดถูกขึ้นไปนะครับ โอเค เราจะได้ภาพที่เราตัดมานะครับ สามารถกดเซฟได้เลยนะครับ ครับและที่สำคัญนะครับ เรายังมีแถบเครื่องมือด้านล่างสุดนะครับ สามารถเลือกใช้งานได้นะครับ ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ฟิลเตอร์นะครับ สามารถเลือกฟิลเตอร์ในตัวเครื่องได้ตามใจชอบเลย นะครับ ปรับความเข้มความอ่อนของตัวฟิลเตอร์ได้ด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องมือถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็นการปรับความสว่างนะครับ ปรับโทนสีของภาพได้นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับผม ถัดมานะครับสำหรับเอาใจสาวๆเลยนะครับ สามารถเพิ่มสติกเกอร์ลงไปในรูปภาพได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับสติกเกอร์ที่มีอยู่ในเครื่องนะครับ มีให้ดาวน์โหลดเยอะแยะมากมาย นะครับผม สมมุติว่าผมลองเลือกสติกเกอร์มา1อันนะครับ นี่นะครับ เราสามารถปรับขนาดได้นะครับ และที่สำคัญปรับองศาของตัวสติกเกอร์ได้ด้วย นะครับ ประมาณนี้ครับผม หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวโหมดถัดมานะครับ จะมีการเขียน นะครับ ที่เป็นตัวในการเขียนลงไปบนรูปภาพได้นะครับ เราสามารถเลือกสีได้ นะครับ สามารถตกแต่งภาพได้อีกครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องมือยางลบนะครับ เลือกลบได้นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าปรับแต่งได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียวนะฮะ หรือว่าลูกค้าบางท่านนะครับ ที่อาจจะไม่ถนัดในการเขียนด้วยมือหรือว่าตัวปากกานะครับ เราสามารถ เลือกเป็นตัว text นะครับ ในการพิมพ์ข้อความลงไปได้ นะครับ สามารถเลือกรูปแบบได้ด้วยนะครับ ว่าจะใช้ฟอนต์แบบไหนนะครับ หรือว่ารูปแบบ การจัดวางนะครับ ในตัว text นะครับ เป็นแบบไหน นะครับ เราสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ นะครับ เราสามารถปรับขนาดได้อีกนะครับ ปรับองศาได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟอนต์น่ารักน่ารักหน่อยนะครับ และที่สำคัญเราสามารถจัดวางได้อย่างค่อนข้าง หลากหลาย นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถกดบันทึกได้เลยนะครับ ครับผมและนี่นะครับจะเป็นการแต่งภาพนะครับ การแก้ไขภาพนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผ่านตัวแอป Gallery นะครับ บนสมาร์ทโฟน Samsung นะครับ ต้องบอกว่ามีเครื่องมือนะครับ ให้เราได้เลือกใช้อย่างหลากหลายนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแต่งภาพนะครับ ให้เปลืองพื้นที่เลยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ เราต้องขอฝากคลิปดีๆ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ต้องดูกันว่าคลิปหน้านะครับ จะเป็นเทคนิคการใช้งานแบบไหนนะครับ รอติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Samsung สวัสดีครับ